รถซิ่งขวัญใจวัยรุ่นคันนี้ไม่เคยทำให้ผิดหวังจริงนะครับ หายไประยะหนึ่งโผล่กลับมาอีกแล้วกับ Nissan Cefiro A31 generation แรกของ Cefiro นะครับ โด่งดังยาวนานมากจริงๆนะครับ เป็นที่ชื่นชอบของวัยรุ่นนะ รถพวกนี้นี่ <coughs> รับรองรถสภาพเดิมๆหาเหลืออยู่น้อยมากครับ มันกลายเป็นรถที่ เจ้าตลาดเป็นเด็กวัยรุ่นเขาจะมาจับไปแล้วก็ไปตกแต่งกันตามสไตล์ที่ตัวเองชอบนะครับ ส่วนใหญ่ก็ ทั้งสวยทั้งหล่อทั้งซิ่งครับ ไม่อยากให้กังวลสำหรับท่านที่อยากได้รถดีๆใช้นะ รถแบบนี้เราอย่าไปคิดว่ามันเป็นรถซิ่งนะครับ รถแบบนี้มันคือรถที่ได้ถูกเขาเรียกอะไร ทำใหม่ปั้นใหม่ใช้แต่ของดีๆนะครับบางทีเราไปกลัวว่ามันเป็นรถซิ่งรถมันช้ำต้องเข้าใจ เครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์แต่ละอย่างที่ถูกติดตั้งลงไปเนี่ยมันเป็นของดีๆกว่า ยุคเดิมที่มันถือกำเนิดขึ้นมาซะอีกนะ มันเรียกว่าเป็นรถเก่าที่ ศักยภาพที่รถใหม่จะสู้ไม่ได้เอานะครับ คันนี้นี่ มีอยู่แค่3รูปสภาพ งามเลยล่ะครับ สภาพงามเลยได้สีแดงด้วย สีแดงสดๆนะ ล้อแบกลาย BBS นะครับ เขาบอกว่าได้ไปไม่ต้องทำอะไรแล้ว ตัวนี้ใช้เครื่อง RB Dead Turbo ซะด้วยนะฮะ เกียร์ออโต้ภาษีต่อเรียบร้อย เขาบอกไปถึงขับหล่อได้เลย ไม่ต้องไปกังวลอะไรเลยนะครับ เรียกว่า ถามผมส่วนตัวผมเชียร์ รถพวกนี้ทำมาดีกว่ารถปกติที่ออกมาจากโรงงานซะอีกนะ เราแค่ไปยึดติดกับภาพลักษณ์ว่ามันเป็นรถเก่านะฮะ นี่คุณภาพมันดี ล้นแก้วครับนะ สนใจติดต่อไปเลยครับ ขอให้โชคดีและฝากติดตามเราไว้ด้วยครับ รถดีๆมีมาเรื่อยๆจริงๆนะครับ